ตัวพี่
นางเอกผมแปมโดนแล้ว
เอาแต่งแต่งลูกแต่งเพราะว่า
เขาแกล้งและเด้
เล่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 
กูอยากมันไป
เล่
วันนี้ต้อง
กูอยากมันหนี
เฮ็ดปากจังสิ
เออ
เอา
เอาเลยเร็ว
จื้อ
กิโมโน
ลงนะแหมลงนะ
สาวญี่ปุ่น
ลงนะ
ปากสาวญี่ปุ่นเร็ว
พ่อโจ
ลงนะ ลงนะ
ถามหาพ่อโจแล้ว
อันนี้เขาจบมาจากปารีส
อู้
ปารีส
อุ้ย
ๆหืม
อันขอโทษค่ะ อันนี้แต่งหน้าหรือว่าคบขืนฆาตกรรม
ต้องลงลงพื้นน้ำมันพืชก่อนไหม
เอาเลย
ไอ้
เร็วเร็ว
เจ้าจิรักหนาบ่
บ่
บอ
จอมใหญ่
อะไรนี่เลย
บอ
จอมใหญ่ล่องไฟ
ของของวัดโอเคอยู่นะ แต่ลองดูของปอมแปมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องลงพื้นก่อนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอยุดจะเจอปาก
เอาเอามือปิดปากไปพร้อมไหม
เออ
อดหัวบ่ได้ดอก
อึบอึบอึบไว้อึบไว้
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยแล้ว โอ้ยสวย
น่ารักอ่ะ
สวยขึ้นแล้วอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีช่างแบบนี้
แคปซอฟ
มึงเป็นอย่างแล้วมึงเป็นแก้วหนามา
โอ้ยักษ์เหรอ โอ้นี่แหละนี่
เออ เขาเป็น
ยักษ์ใช่ไหมนี่
แต่งยักษ์เลย
ยักษ์
แต่งยักษ์เลย
ยักษ์เนาะ
เขาจะไปออกฉากเป็นยักษ์เร็วๆ
เขียนได้ล่ะเขียนอยากบ่เป็น
เห็นไปตามจินตนาการหนูเลยค่ะ
จินตนาการเลยลูก
ยักษ์ในแบบของหนูไง
เร็วๆ
ยักษ์ยักษ์
หนูเป็นช่างแต่งหน้าแล้วนะลูก
มาพี่สิบเรา
เออคุณรักว่ามันสิบคืนนั้น
จินตนาการของหนูเลย
จินตนาการหนาว
อาชญากรรมโบซูนี่
เออ
เออโอ้ยน่ากลัว
โอ้ยเลย
อุ้ยสวยมาก
มาก ยักษ์
โอ้ยได้ได้ได้
ได้อยู่นะ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกันอึบอึบอึบไป
นี่จะ มึงจะดูดูวะหึหึ
เออ เอาดีๆลองป้าลองผืนมันก็รุดออกมาแล้ว เอามันใส่ลองผืนมาติ
เอามันคือว่าซ้ำกันวะ
อุ้ยน่ากลัว
เอาเอออุ้ยทำกันอยู่เด้อว่าไป
เอาคือคือตีนเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้บอก
คือตีนหมาแท้
เอา
พยาบาลเริ่มเป็นอย่างกับข่อย
ให้มิให้มึงเบาสองนาทีเร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยยักษ์
หมดเวลาค่ะ เอาต่อ
เอามันเหลือสีอย่างมันละบ่มีสีอย่าง
อันนี้อีก
อันนี้ผู้ซอยบ่นี่ ผู้ซอยแพทย์บ่นี่
เออเออคิ้วคิ้วคิ้วลูกคิ้ว
คิ้วอีกคิ้วคิ้วคิ้ว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
คิ้ว
อัน
หยุดตัวเถอะ
เออ
เจ้าอย่าตั้งนะอัน
คิ้ว
อืม
คิ้วคิ้ว
มึงบ่ลางกูกับบ่ลาง
คิ้วคิ้วคิ้วยักษ์คิ้วยักษ์
หมอฝรั่งเอานี่เลยเขาไล่
คิ้วยักษ์
มันจะเป็น
เป็นยักษ์เป็นยักษ์เป็นยักษ์
เยอะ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 ไป
อย่าไปรูปไรร้องพื้นออก
เอออุ้ยน่ากลัวอย่างนอกบันนี้ คือตัวเขามัน
ชิวชิวชิว
มันคือเขาพระสุเมนเถอะลูก
เออนี่ละ
โอ้
อันนี้คือการลงนะเป็นบ่จ้ะ
รู้ไหมอันนี้นะอะไร
หน้าอะไร
นะจ๊ะ
เขาบอกว่ามาไล่ตรงเขาเลย
เออมันไล่ตก
เฮาอะเฮาเฮา
มามีมามีดูลูกสาวตั้งใจทำงานมากเลยดูมามี
มามามี
บัว
ยาปาก
ครับอ๋อ
โอ้ยอย่าปากความผู้ซอยซอยกัน
สิบหรอ
แต่ว่าขนตายังไม่เหมือนยักษ์เลยนะ
เขียวเขียวๆได้ลูก
คิดพ่อระบายสีตอนเด็กหน่อยได้วะ
คือฐานห่างได้
พี่ปอมแปมคือชิวเลยวะ
อันบ่ซิวจะไหนผู้หนึงดึงหัวไว้
ร้องหมดแล้ว
นี่นี่
อืม
เอาอันอันให้ล่ำเป็นยากหรืออย่าเป็นหยังก่อน
นี่ ว้า
เฮ้ย
ชีวดลค่ะชีวดล
บอค่ะ
ปอมแปมจ้า
ว้าว
โอ้ยคุณน่ะ
นางแต่งหนาโอ้ยงานเข่าแล้ว มาไล่ต้องเข่าแล้วแนวนี่
คันซ่า
ระวังหัวด้วยลูก
ตาเคียวสบางข้างเบิด
พ่อจูเอ้ยไปใช่เนาะ
พ่อจูไปใส่นอนซัดเอื้อหนาพ่อจู
มันตาก็จะดัด อืมเอาเร็วเร็ว
ตาเล่ตาเล่
ดัดตา ดัดขนตาหาแล้วบัดที่นี่เอา คุณหมอจัดการต่อเลยค่ะ
ตาลอยเลยมัน
พ่อโจเอ้ยอุ๋งอิงบอลอุ๋งอิงเงิน
บ่เป็นหยังมีซองใหญ่อยู่อยู่ไปใส่แล้วล่ะ ไปลงคลิปแล้ว
เอาอัน
โทนใดเนาะ
เอาสีที่มันสดสดๆลูก เพราะว่าแบบต้องสดใสไงต้องเอาสีสดสด
สีดำลูกสีดำมันสดๆเลย
ๆเนาะดำสดสดๆดำสดใส
อุ้ยลงสีแดงกับเขาก็ผิวเราไปเบิดไหม
หมายถึงว่าผิวเลยมัน
หมายถึงว่าผิว
มันสากเดี๋ยวมันมันเหยือมันถ้าแบงค์เนี่ยมันก็ติดสี
เอาเอาสีขาวๆได้บ่สีขาวๆมันจะขาวบ่
แบบยังไงก็ได้แบบว่าให้พี่ดูเป็นขึ้นมาอย่างว่าโทนเข้มแข็ง
อืมเข้มแข็ง
เอาอีทกระปูนมา
มีสีแดงค่ะค่ะ
ลิปสติกใส่เลยลูกลิปสติกใส่เลย
สติ๊กเนี่ย
เออลิปสติกใส่เลย
เออ นี่นี่นี่คุณผู้ซอยเพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่
เอาไปดมจ้ะ
เอามาคุณคุณคือแก่งขายลอตเตอรี่แถวบัดที่นี่
ก็มาตั้งใจ
อยากอย่างคือมีคนดัง
เอากะยักษ์
โอ้ยากเกิน
โตใหญ่ก็ต้องจมูกใหญ่เด้
แสดงว่ากินเลือดคนมาสดๆนั่นเองเนาะ
ว้า
ปากไหม
ว
สีสวยมากเลย
ปากแดง
พี่วัดเอาเอามือออกก่อน
ใจวาย
เอออู้ดูสิ
อืมสะอ่อน
อันนี้ฉีดยาซาไปจ้ะเนี่ย
เดี๋ยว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 
โอ้ยปากสวยมากเลย
คือบ่ให้สร้างเฮ็ด
เออ
เป็นผู้ซอยเพิ่นเรียนมานำกัน
เป็นเลือดมาจากปารีสคุณนั่นนี่
มันสิบ่ทันนี่มันฮอดเวลาขึ้นห้านแล้วนี่ต้องซอยกัน
เมียน
อุ้ยสวยมากเลยดูสิ
เสร็จแล้ว
บ่น่าอาบน้ำเลยมื้อนี้
อาบอาบนั่นดีแล้ว
ใช่ไหมเขาเปลี่ยนเป็นจู
ได้บ่
ได้ได้ได้มาก
ได้ได้กระดอก
บ่ได้วันนี้ผมจะเกียร์
ไม่ต้องอาบ
ระดับพระเอกกับ
อีพอว่า
ไม่ต้องอาบดอก
บ่ต้องอาบดอกงามแล้วมันบ่จ้ะ
ปล่อยให้มันเน่า
คือเรียกเหมือนอาบเนี่ยหน่อยเอาดีๆนะแต่มันออกมาคือยากขมุงคีแบบสวย
ยักษ์ขมูขี้หยังสิสวย
เนี่ยไปนี่มันคือแมวเลยเนาะ
เลอ
คือแมวใครตัวมันคือแมวเลยเนี่ย
มันจุก
คือเป็ดหลายกว่า
ๆคือยังก็พอ
คือเป็ด
นี่แม่ของเชี่ยแม่
ครับครับครับ
เดี๋ยวบรรยากาศใส่คิวต่อไปเนาะ
เสียใจ
บ่ทันแล้วมันฮอดยามสิไปขึ้นห้านแล้วนี่
อาจารย์แจ็คกี้มาแล้วจ้า
เอาคือไม่งอ
เฮ้ย
สั่งแล้วเขาต้องเฮ็ดซี่หลายๆซี่แบบ
เออเออเออ
จุกหลาย
เอาเอาไปไปสร้างสร้าง
สร้างไป
จัดการเลย
โอ้ยนี่โอ้ยสั่งนี่
ไม่มีหัวทางยี่ผมบัดนี้
ๆพี่วัดทำช่วยกันสิ
เออ
ยางมันมี
เรียงนี่ไปเป็นนางเอกเอาดีๆเรียงนี่ไปเป็นนางเอกพี่บัตรกับลาบอก
ครับเอง
กับพี่วัดเป็นนางเอกเด้
เขาเขามีวันมันหน่อยไปไหม
พอดีแล้ว
หุบปาก
ประกาศไปยัง FC น้องอิงนะคะวันนี้ไล่ชดน้ำท่วมค่ะ แต่ว่าดูช่วงแล้วหนูน่ะสิบิกิตก่อนน้ำท่วม
นู่นอาจจะเป็นผู้ประสบภัย
ค่ะช่วงนี้เป็นประตูไพ่ไปแล้วค่ะ
ฉันกับเธอเนี่ยออกจากหูมาใหม่ๆนี่
หนูกับพี่บัตรออกพร้อมกันค่ะ
นี่ไม่จับหนา
หมายถึงว่าออกจากวงเลยพร้อมกัน
ดนตรีเชิดต้องมาแล้วตอนนี้
ลูกหัวหน้า
มองกล้องแน่
ดนตรีมาเชิดฉัน
มองกล้องแน่มองกล้องแน่
สามสี่
ทุกคนเป็นอย่างที่รู้สึกหัวเราะ
เอาอารมณ์ดีมีความสุ
นางยักษ์โหดร้ายค่ะนางยักษ์เป็นคนโหดร้ายบ่ได้ที่มันให้หัวเราะนะ
ข
เออเอาตามองกล้องอย่าเอาอย่ามองตามมองสูงสูง
หนูยักษ์ครับ
คาแรค
เขาบอกยังกับเจ้าแม่นเชียร์พวกเขา
หนูเป็นคนเสียคนง่ายตัวนี้
บอสบอสสวัสดีครับบอสบอสมันเหรอ
ว้ายพยุทธแต่งหน้านางเอกอยู่จ้าพ่อมาเบิงนางเอกนี่นางเอกไล่มือนี่เด้อนี่
พ่อรับบ่จ้าตลกขาดบ่
พ่อพ่อพ่อมาดิพ่อ
คือปล่อยขางนี้ไว้
ทางใดเอาหลบเบิร์ดเตี
พ่อต้องหาพ่อโจให้หนูเนี่ยพ่อต้องหาพ่อโจบอกว่าคุณกิงบอกแกเพลงเดี๋ยวนี้พ่อ
นางเอกไล่นี่แหม่พ่อ ให้เพิ่นเป็นรถน้อมือนี่
ไปมันเลยเวลาแล้วเนี่ย มาเข้ารายการเรา
มีเขาไล่กันอายเขาไม่ได้ล่างไหนอีก
ล่างจังไดแต่งไปใส่ไหลค่ะ
เออเขาแต่งให้เขารายการแม่
ก็อุ้งยิงเข้าธรรมดาโลกไม่จำรู้จักอะไรอะ
อะ
เราเป็นแต่งยังดอก
ลาเป็นสร้างมือนี่
แม่นล่ะอาจารย์เป็นสร้างให้เพื่อน
มีพระปิ่นทองกับนางยักษ์วงสอง
เขาล่ำใส่กันเลย
ล่ำใจกันล่างเดียวเดียวกันบ่
มือนี่
เรียงเดียวกัน
อยากให้อัน อยากให้นางยักษ์พ่อกับอัน
พระปิ่นทอง
กับกับเด็กหญิงแก้วไหม
มานี่อั่นนางยักษ์ก็เลยไปพอพระฤาษีพระฤาษีก็เลยแปลงกายให้เป็นแก้วนามา
อืม
มันมันเรื่องเดียวกันมันบ่
เรื่อง
ได้เป็นนางเอกทั้งสองเรียงเลยเด้
แก้วนะพระฤาษีก็เลยบอกว่าพี่แก้วเอ้ยคันมึงอยากงามก็นี่ให้มึงไปนั่ตัวนางเงือกมา
อืม
มึงจะสิได้แต่งงานกับพระปิ่นทอง
อืม
เดี๋ยวมันเป็นนัก
เรื่องมันหมายถึงว่าผู้ใดแต่งเอง
พี่กอแก้วพิสดารป่ะเนี่ย
ก็แก้วมี่ครับ
แต่ว่าบ่เป็นกอแก้วพิสดารจ้ะ
ก็แก้วพิศวาส
เรื่องนี้ล่ะเรื่องนี้ล่ะถือคุ้มคืนบ่
เบิ่ง
โอ้ย
ใจครับคุณอะว้าย
บ่จ้า เรื่องนี้พระเอกเป็นพระฤาษีจ้า
ชีเปลือยพระเอกมันพระชีเปลือย
บ่ได้เด้มันต้องมีพระเอกกับนางเอกต่อ
เอากระสินสมุทรนั่นเด้
เอาล่ะ
ที่ครูกับแก้วนามาแหม่สินสมุทรครูกับแก้วนามาแหม
ล่ะเป็นนางเอก
ผู้ใดว่า
เอาบอกว่าหันนี่แม่
ผู้ใดว่า
บาด
พี่วัดบ่ได้เว้าพี่วัดเว้านิทานสู่ฟังซื่อ
พระเอกกับน้องจงโปงไง
ผู้ใดนะ
น้องจงโปงที่เต้นเมลอนกันเมื่อกี้
ติด เอาดีๆเด้อพระเจ้าสิตกใจ
เอาใส่น้ำกัน
โอ้
ๆพี่วัด พี่วัดเคยเฮ็ดงานโอท็อปสารกะตามาบ่หรือจังใด
บ่มีโอกาสที่จะได้แบบบ้าน